ครับองค์ที่อายุพรรษาต่ำกว่าสิบสองกราบนะครับองค์ใดที่อายุพรรษามากกว่าก็บ่เป็นหยังนะครับ เอานิมนต์กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเทเรปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังกมตุโนพันเต เทเรปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังกมตุโนพันเต เทเรปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังกมตุโนพันเต อุกาสะขมามะพันเตวันทามิพันเตสัพพังอปราตัง เมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโม สามินากตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุ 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 อนุโมทา มิกราบ
อ่า อันดับต่อไปก็กราบอาราธนานิมนต์พระครูปริยัติคณานุกิจ อ่าได้จุดเทียน เพื่อว่าเป็น ชนวน ในการประชุมเพลิงในคืนนี้ ประธานจุดเทียน ชนวนเพลิงไว้แล้ว กับ มอบให้เป็นเจ้าหน้าที่ของเมม เพิ่นได้นำ ไฟตัวนี้ มาจุดมาประชุมเพลิง ถือว่าประธานสงฆ์ ได้ว่างประชุมเพลิงแล้ว กันจังสันแล้ว ประธานสงฆ์ได้จุดไว้ ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เมม มีความพร้อม ก็ให้นำไฟตัวนี้ มาประชุมเพลิงเป็นลำดับต่อไป อานิมนต์กลับเข้าที่ เอาสวดสวดสวด
จองกันละบัดนี้